สวัสดีค่ะดรีมกิตยาพรค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนชัทวีค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะในรายการ Global Insight นะคะก็วันนี้เนี่ยวันพุธนะคะเรามี
ค่ะ
ข่าวจะมาอัปเดตเต็มเลยนะคะแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยตลาดสหรัฐเนี่ยสามารถปิดบวกได้อีกครั้งแล้วนะคะทั้ง3ดัชนีเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตภาพรวมตลาดหุ้นโลกก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รบกวนขอดูที่สไลด์ค่ะ เป็นไงคะพี่แอนเมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐเป็นยังไงบ้าง
เขียวสดใสเลยค่ะ
อันนี้ก็คือหากเห็นดูทั้ง3ดัชนีนี้นะคะดัชนี S&P 500เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยก็คือปิดบวกไปได้นะคะถึงประมาณ
ค่ะ
1.3% นะคะดัชนีดาวโจนส์เนี่ยก็คือพุ่งแรงเช่นเดียวกันนะคะรวมถึง
ค่ะ
NASDAQ เนี่ยก็คือบวกได้นะคะ โดยเมื่อคืนเนี่ยคือมันมีข่าวเกี่ยวกับความหวังด้านวัคซีนนะคะที่ป้องกันโควิด -19 นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาอัปเดตประเด็นนี้หลังจากนั้นนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยทางด้านตลาดยุโรปนะคะเมื่อวานเนี่ยก็ปิดบวกไปเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เอเชียเช้านี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เปิดบวกเท่านั้นเลยนะคะล้อไปกับสหรัฐเมื่อคืน
ค่ะ
ก็เมื่อกี้มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเนี่ยเหตุผลที่ตลาดเนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่ามีข่าวเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็มีการเห็นผลของตัวนี้เลยนะคะก็คือ
อืม ค่ะ
โมเดอร์นานะคะโดยโมเดอร์นาเนี่ยเขาก็เป็นหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกานะคะพี่แอน
ค่ะ
โค้ดตัวนี้เนี่ยก็คือ mRNA นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนคืออะไรก็คือโมเดอร์นาเนี่ยเขามาบอกว่าผลการทดลองวัคซีนโควิด -19 นะคะในมนุษย์เนี่ยโดยได้ทดลองในช่วง phase 1นะคะทดลองทั้งหมดมนุษย์จำนวน
ค่ะ
45 คนนะคะ
อืมค่ะ
ผลออกมาเนี่ยดีมากเพราะว่าเราผู้ทดลองเนี่ยก็คือผลคือพอไปเช็คมาเนี่ยก็เห็นว่าเริ่มมี
อืม ค่ะ
immune system ละร่างกายมีการสร้างแอนติบอดีนะคะเพื่อที่จะมาต่อต้านตัวโควิด
ค่ะ
-19 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยก็คือถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่บวกมากนะคะ
ค่ะ
ส่งผลให้เมื่อคืนเนี่ยราคาหุ้นของโมเดอร์นานะคะก็คือปรับตัวขึ้นได้ 16% นะคะ
ค่ะ
หากเราลองมาดูอันนี้เนี่ย
อืม
คือราคาหุ้นของโมเดอร์นานะคะคุณแอนตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันเลยเมื่อคืนเนี่ยบวกมาได้ประมาณ
ค่ะ อืม
16% นะคะล่าสุดเมื่อคืนตอนตลาดปิดเนี่ยปิดอยู่ที่ราคา
ค่ะ
75 US ดอลลาร์นั่นเองนะคะ
อืม ถือว่าสูง
ใช่สูงแล้วก็อันนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยอยู่ถึงประมาณ
สูงขึ้นมากเลยทีเดียว
20 เหรียญเองนะล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยปิดไปได้ถึง
ค่ะ
75 นะคะก็คือถือเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่สามารถปรับตัวขึ้นได้ดีมากนะคะ
ค่ะ จริงๆ เมื่อคืนก็มีกลุ่ม tech ไอ้ยกลุ่มวัคซีนเนี่ย กลุ่มที่ทำdevelop วัคซีนเนี่ย
ใช่
เพิ่มละหุ้นราคาหุ้นเนี่ยสูงขึ้นหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพอโมเดอร์นาขึ้นเนี่ยหลายๆตัวก็คือจะปรับขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนอกจากหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวกับวัคซีนกลุ่มเกี่ยวกับการแพทย์แล้วนะคะ
ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยก็คือมีงบของธนาคารชั้นนำในสหรัฐเนี่ยก็มีการประกาศออกมานะคะทีนี้เนี่ยเอาชาร์ตนี้มาให้ดูกันเพื่อจะแสดงให้เห็นว่าเมื่อคืนนะคะคือวันอังคารเนี่ยราคาหุ้นตัวไหนปรับขึ้นได้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยอันนี้คือเน้นแต่หุ้นกลุ่มแบงค์เลยนะคะของ Goldman Sachs เนี่ยบวกได้ประมาณ
อืม
2% กว่านะคะแล้วก็มี American Express นะคะบวกได้ประมาณ
อืมค่ะ
1% นะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยแล้วก็มีงบของ JP Morgan Chase ที่ออกมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่างบของธนาคารหลักๆให้ฟังนะคะอย่างจะ
ค่ะ อ๋อก็คือเมื่อวานเนี้ยคือมัน
ใช่มีงบออกมานะคะ
มีงบของกลุ่มแบงก์ออกมา
ใช่แล้วก็แต่ว่าทุกตัวเนี่ยคือบวกลบต่างกันนะอย่างเมื่อวานเนี่ยมีงบ
อืม
JP Morgan Chase ออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
งบเนี่ยก็คือออกมาดีกว่าคาดนะคะแล้วก็ราคาหุ้นก็บวก
อืมค่ะ
งบของ Citigroup เนี่ยก็ออกมาเช่นเดียวกันแต่ราคาหุ้นเนี่ยลงไปประมาณลบ
ค่ะ
4% นะคะงบของ
อืม
Wells Fargo เนี่ยก็ออกมาเหมือนกันนะคะแต่ราคาหุ้นเนี่ยก็ติดลบไปนะคะ
ค่ะ
แต่จะเริ่มตั้งแต่อันแรกเลยละกันนะคะมาดูที่สไลด์อันนี้ก็คือ
ค่ะ
ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐนะคะอย่าง JP Morgan Chase เนี่ยก็คือประกาศงบไตรมาส 2 ออกมานะคะโดยเขาเนี่ยก็บอกว่ากำไรต่อหุ้นนะคะในไตรมาส 2 เนี่ยออกมาที่ 1.14 นะคะ US ดอลลาร์ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดไว้นะคะที่ 1 US ดอลลาร์นะคะ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือกำไรเนี่ยก็คือมีการหดตัวกว่า 50% นะคะหากเทียบกันจากปีก่อนนะคะเหตุผลเนี่ยก็คือมาจากว่าธนาคารเนี่ยมีการตั้งสำรองนะคะหนี้เนี่ยไว้มากกว่าไตรมาสก่อนหน้านะคะอย่างที่เราทราบกันดีคือช่วงนี้เศรษฐกิจมันหดตัวค่อนข้างมากหลังเราธนาคารพวกนี้ค่ะก็คือจำเป็นต้องตั้งสำรองเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ธุรกิจที่ทำให้คือธุรกิจที่เกี่ยวกับลูกค้ารายย่อยเนี่ยก็คือถือว่าหดตัวค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยธุรกิจหนึ่งที่บวกมากๆนะคะแล้วก็เกิดผลดีจากในช่วงโควิด -19 เนี่ยก็คือธุรกิจการซื้อขายหลักทรัพย์นั่นเองทั้งตราสารทั้งหุ้นนะคะแล้วก็ตราสารหนี้เนี่ยคือคึกคักมากนะคะรายได้จากส่วนนี้เนี่ยคือโตได้ประมาณ
อืม
79% นะคะ ทีนี้ก็เอามาให้ดูนะคะอันนี้เนี่ยคือจะเป็นเล่าว่า ธุรกิจการเทรดนะคะหุ้นและบอนด์เนี่ย
ค่ะ
รายได้เนี่ยคือเหมือนเป็นทำเป็นแบบ record เลยนะทำจุดสูงสุดนะคะอันนี้คือไตรมาส 2 ปี 2020 นะคะอันนี้หากดูย้อนหลังไปประมาณ 2 ปีเนี่ย คือแท่นสีส้มอันนี้คือสูงมากนะคะ และนอกจากนี้นะคะนอกจาก การ trading bond นะคะหรือว่าตราสารหนี้รวมถึงหุ้นเองเนี่ยเขาก็มีการออก ตราสารหนี้ด้วยนะคือเป็น volume การออกตราสารหนี้เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ถัดมานะคะเป็นธนาคารที่ 2 กันบ้างก็คือ Citigroup นะคะอันนี้ก็คือเป็นงบของ Citi นั่นเองนะคะก็คือ Citigroup เนี่ยรายงานเป็นกำไรต่อหุ้นนะคะของไตรมาสที่ 2 ปี 20 เนี่ยอยู่ที่ 0.5 นะคะ US ดอลลาร์ซึ่งก็มากกว่าที่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดไว้แต่ว่ารายได้รวมของธนาคารเนี่ยก็คือลดลงนะคะ
ค่ะ
10% year on year แล้วก็กำไรเนี่ยหดตัวถึง 73% นะคะ year on year ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายได้จากการให้บริการซื้อขายหลักทรัพย์ ก็คือสามารถโตได้เกือบ 50% นะคะแล้วก็ยอดตราสารหนี้เนี่ยก็คือโตคืออันนี้เนี่ยก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งนะที่เราก็จะเห็นกับทุกๆธนาคารเลยว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะก็
ค่ะ
ทุกธนาคารมีการตั้งสำรองที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเรา ผู้กู้เงินเนี่ยก็คือจะไม่สามารถจ่ายได้นะคะ ต้องตั้งสำรอง
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้ดอกเบี้ยเนี่ยคือต่ำมาก
อืม
นะคะ ดอกเบี้ยทั่วโลกต่ำอันนี้ก็ไม่ได้เอื้อต่อธุรกิจธนาคารด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนเนี่ยเทรดหุ้นเยอะ มีการซื้อตราสารหนี้ด้วย
อืม
เพราะว่าสภาพคล่องที่มันล้นตลาด
ค่ะ
รวมถึงนักลงทุนรายย่อยเนี่ยหันกลับมาลงทุนในหุ้นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยหากเราลองมาดูไตรมาสที่2เนี่ยคือดัชนีหุ้นอเมริกาเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีมาก ซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงแบบรายได้จากการลงทุนในรายได้จากการซื้อขายหลักทรัพย์ของเหล่าธนาคารที่ปรับตัวขึ้นได้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ธนาคารที่ 3 กันบ้างนะคะ อันนี้มาเล่าให้ฟังเป็น Wells Fargo นะคะ เขาเพิ่งประกาศงบไปเมื่อคืนเช่นเดียวกันนะคะคุณแอน แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือตอนแรก
ค่ะ
JP Morgan กับ Citigroup ใช่ไหมคะ รายงานกำไรออกมาเนี่ยหดตัว แต่ว่ายังมีกำไรอยู่ แต่ว่า Wells Fargo นะคะ คือรายงานคือขาดทุนในไตรมาสนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.4 พันล้านเหรียญสหรัฐนะคะคิดเป็นขาดทุนเนี่ยประมาณ
ค่ะ
0.66 US ดอลลาร์ต่อหุ้นนะคะ อันนี้ขาดทุนมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้นะคะ แล้วก็
อืม
ถือเป็นการขาดทุนครั้งแรกตั้งแต่ Economic Crisis หรือว่า Financial Crisis ตอนปี
อืมค่ะ
2008 นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็บริษัทเนี่ยมีการตั้งสำรองหนี้เสียไว้เยอะมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 9.5 พันล้าน เหรียญสหรัฐนะคะ
อืม
แล้วก็
สูงเลยทีเดียว
สูงมากแล้วก็มีการลดเงินปันผลด้วยนะคะ
ค่ะ
เหลือประมาณ 0.1 US ดอลลาร์ต่อหุ้นนะคะ อันนี้เนี่ยก็เห็นว่า คือเขาขาดทุนมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาด ส่งผลให้ทำให้เมื่อคืนเนี่ยราคาหุ้นของ Wells Fargo ก็มีการปรับตัวลดลงนะคะ
อืมก็คือต่ำกว่าคาดนั่นเอง
ใช่ใช่แล้วคือ แต่ว่าส่วนใหญ่นะอย่างธนาคารที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยอย่างเช่น JP Morgan เนี่ยคืองบเขาก็ออกมาค่อนข้างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอันนี้มาต่อกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเราวันนี้จะมาเล่าถึงหุ้น Tesla นะคะ ช่วง Tesla เนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยคือถือเป็นอีกหุ้นที่ฮอตฮิตมากเลยนะคุณแอน
ใช
ราคาหุ้น่เนี่ยปรับตัวขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็คือล่าสุดเนี่ยเขาก็มีข่าวว่า Tesla เนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะเข้าดัชนี S&P 500 นะคะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะตอนนี้เนี่ย Tesla เนี่ยคือเขาติดอยู่ใน 10 อันดับแรกของบริษัทที่มีมูลค่าตลาดใหญ่ที่สุดในอเมริกาแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยลองเรียงตาม
อืม
Market Cap นะคะ
ค่ะ
คือชื่อเนี่ยก็จะคุ้นหูเป็นอย่างดีเลยนะ บริษัทแรกๆ ก็จะมี Microsoft Apple Amazon Facebook Alphabet ใช่ไหมคะ แล้วก็ Johnson Johnson Berkshire Hathaway Visa แล้วตอนนี้เนี่ยคือเป็น
ค่ะ
Tesla แล้วนะ คือกลายเป็นว่า Tesla ตอนนี้เนี่ยมี
อืม
Market Cap นะคะ ใหญ่กว่าบริษัท consumer ชั้นนำอย่าง P&G อีกนะคะ
อืมค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยคือด้วยความที่ราคาหุ้น Tesla เนี่ยปรับตัวขึ้นมามาก ๆนะคะ
อืม
ส่งผลให้มูลค่าตลาดของ Tesla ใหญ่กว่าถึง 98%ของบริษัททั้งหมดในดัชนี S&P 500 แล้วนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยก็ลองมาดูว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่า Tesla เนี่ยเขาจะมีโอกาสเข้าดัชนี S&P 500 คือตอนนี้หากวัดโดย Market Cap เนี่ย
ค่ะ
เขาไปอยู่ใน top 10 เลยนะ
อืม
ของ Market Cap ในดัชนี S&P 500 คือ 10 อันดับแรก แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะยังไม่ได้ไปอยู่ในดัชนี S&P 500 นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็คืออ้างอิงข้อมูลจากทาง Bloomberg Consensus นะคะว่าเหตุผลที่ช่วงนี้เนี่ย ตัวราคาหุ้นเทสลาปรับตัวขึ้นมาได้ดีมากก็เป็นเพราะว่านักลงทุนก็มีความคาดหวังว่าบริษัทเนี่ยคือจะสามารถ สร้างกำไรได้นะคะในงบที่จะประกาศออกมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหากลองมาดูที่ชาร์ตอันนี้เนี่ยคือจะเห็นว่าส่วนใหญ่
ค่ะ
ไตรมาสที่2นะคะบริษัทเนี่ยจะประกาศงบออกมาที่จะขาดทุนนะคะแต่ไตรมาสอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะกำไรนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องมารอดูว่างบของเทสลาเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะแล้วก็ลุ้นกันต่อไปว่าเขาเนี่ยจะได้เข้าสู่ดัชนี
ค่ะ
S&P 500 หรือเปล่าคือถ้าได้เข้าเนี่ยมันก็จะส่งผลให้มีเงินที่ไหลจากกองทุนนะคะที่
อืม ค่ะ
สร้างผลตอบแทนล้อไปกับดัชนี S&P 500 เนี่ยมากขึ้นด้วยนะคะ
อืมก็จะผลักดันตัว
ใช
ราคาหุ้น่เทสลาขึ้นไปอีกถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ทีนี้อันนี้เอาชาร์ตมาให้ดูกันนะคะอันนี้คือเป็นราคาหุ้นของ
ค่ะ
Tesla นะคะ ตั้งแต่ต้นปีนะคะจนถึงปัจจุบัน ล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยเขาสามารถยืนอยู่ได้นะคะ ที่ราคา 1,516 US ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ คุณแอนตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ
อืมใช่ ค่ะก็ย่อตัวเล็กน้อยเนาะจากวันก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังปรับตัวขึ้นได้อยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเห็นว่านักวิเคราะห์หลาย ๆ เจ้านะคะ ก็มีการปรับราคาเป้าหมายของ Tesla ขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สนับสนุนให้หุ้นเนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยคือจะมีการสรุป earning calendar อีกครั้งนะคะ ก็เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่ในช่วงเทศกาลของการประกาศงบของเราบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดอเมริกานะคะ
ค่ะ
เมื่อวันจันทร์เนี่ยเราก็มีการเมื่อวันจันทร์เนี่ยมีงบของ Pepsi นะคะที่ประกาศออกมาแล้วก็อัปเดตให้ฟังแล้วเมื่อวานเนาะแล้วก็
ค่ะ
สำหรับตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีของที่เมื่อคืนเล่าไปนะคะมีงบของธนาคารหลักๆนะคะอย่าง JP Morgan Chase นะคะแล้วก็มี Citi นะคะแล้วก็มีในส่วนของ Wells Fargo นะคะ ส่วนของวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีหลายธนาคารชั้นนำเลยนะคะก็คือหลักๆแล้วมี Goldman Sachs นะคะที่เดี๋ยวงบเนี่ยจะเตรียมประกาศคืนนี้
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
รวมถึงบริษัท e-commerce นะคะอย่าง eBay ด้วยนะคะแล้วก็จะมีบริษัทประกันอย่าง
eBay ค่ะ
United Health Group ด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็สามารถมาติดตามกันได้นะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็จะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Global Insight นะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวขอฝากนิดนึงนะคะ ว่าสำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยเราทาง
ค่ะ
Asia Plus Channel เนี่ยก็คือจะมีรายการ Wealth Gallery นะคะ โดยหัวข้อที่เราจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับหุ้นกู้ตลาดแรกนะคะ
ค่ะ หุ้นกู้
อาจจะลงทุนอย่างไรให้เงินงอกเงยนะคะอันนี้ก็คือติดตามกันได้นะคะ
อืม
ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
แต่สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราสองคนก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวพบพวกเราสองคนใหม่ได้อีกครั้งนะคะ ในรายการ Global Insight วันพรุ่งนี้นะคะ9โมง10 นาทีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามกลยุทธ์การลงทุนต่างประเทศได้ทุกเช้าในรายการ Global Insight เวลา 9:10 น.ทาง Facebook Asia Plus Group
เจาะลึกหาหุ้นเด่นประจำสัปดาห์ บริษัทชั้นนำระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นในตลาดหุ้นสหรัฐ ยุโรป หรือเอเชีย ในหลากหลายอุตสาหกรรม หุ้นไหนเด่นน่าจับตา มาพบกับเราในรายการ Global Stock Screening ทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงครึ่งทาง Facebook Asia Plus Group
ดิฉันดรีมกิตยาพร
ดิฉันแจมอภิชยา